ราคาน้ำมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ เมื่อคืนราคาน้ำมันก็ยังขึ้นต่อนะคะก็เมื่อคืนเวสเท็กซัสเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
69 เซนต์นะคะ ปิดตลาด
ค่ะ
96 เหรียญ 71 เซนต์ส่วนเบรนท์เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา 16 เซนต์นะคะ ก็ปิดตลาดที่ 104.8 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะซึ่งใจหนุนนะคะ
อืมค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจาก การที่ตลาดเนี่ยจับตารายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ที่จะออกมาว่าอาจจะมีมาตรการในการถอน
ค่ะ
QE หรือว่าค่อยๆลดตัว
อือฮึ
นโยบาย QE ลงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะ ก็เลยช่วยสนับสนุนตัวราคาน้ำมันขึ้นมาจากภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยความไม่สงบในตะวันออกกลาง เป็นปัจจัยช่วยหนุนราคาน้ำมันเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ในซีเรียนะคะ แล้วก็ในอิรักเนี่ยมันบานปลายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยยิ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นมาในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับขึ้นมาบ้านเราวันนี้ก็ทุกปั๊มก็ปรับขึ้นมาเท่าๆกันแล้วนะคะ40 สตางค์ใช่ไหมคะคุณทอแสงต่อลิตรเนี่ยคือตอนนี้ถ้าเกิดเรามาประเมินกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะราคาน้ำมันหน้าปั๊มของเราพอที่จะรับมือไหวไหมคะสำหรับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ค่อยๆทยอยปรับขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็เมื่อวานเมื่อเช้านะคะ ก็มีการปรับเพิ่มเฉพาะกลุ่มเบนซินกับแก๊สโซฮอล์นะคะ
ค่ะ
40 สตางค์ต่อลิตร ส่วนดีเซลเนี่ยคงเดิมนะคะ ซึ่งถ้าเราไปดูค่าการตลาดจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับกลุ่มเบนซินกับแก๊สโซฮอล์เนี่ยถ้ารวมจากการปรับเพิ่มขึ้นราคาเราด้วยเนี่ยก็จะอยู่ค่าการตลาดอยู่ประมาณ1บาท80 สตางค์ต่อลิตรนะคะ แต่ว่าตัวที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยจะเป็นตัวดีเซลก็คือมีค่าการตลาดอยู่ที่เพียง1บาทต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะซึ่งราคาน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะส่งผลทำให้ค่าการตลาดเนี่ยมันน้อยลงไปนะคะ
ค่ะ อืม
บวกกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาด้วยนะคะ ซึ่งถ้ามองจากทิศทางราคาน้ำมันนะคะ เราก็ยังค่อนข้างมองว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาเนี่ยใกล้ถึงแนวต้านสำคัญแล้วนะคะ ก็คือ เวสเท็กซัสเนี่ยเรามองแนวต้านอยู่ที่ 98 เหรียญแล้วก็คือไม่เกิน 100 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนเบรนท์เนี่ยก็คือมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 106 เหรียญต่อบาร์เรลซึ่งมองว่าถ้าขึ้นไปแตะระดับตรงนั้นเนี่ยน่าจะเกิดการเทขายทำกำไรออกมาสำหรับตัวราคาน้ำมันนะคะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ภาพรวมของความต้องการใช้น้ำมันโดยรวมเนี่ยของโลกจริงๆยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ จากรายงานของ สำนักงานพลังงานสากลในอาทิตย์ที่แล้วที่มีการรายงานออกมาเนี่ยก็ยังมองว่าความต้องการใช้น้ำมันของโลกเนี่ยยังไม่ได้ขยายตัวมากอย่างที่คาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้นะคะเราก็เลยมองว่าสถานการณ์ที่ราคาน้ำมันอาจจะเป็นทิศทางขาขึ้น
ค่ะ
แต่ว่ายังมีแนวต้านสำคัญเนี่ย
อืม
ก็น่าจะทำให้การขึ้นราคาครั้งนี้น่าจะไม่น่าจะมีอีกนะคะ ก็คือยกเว้นว่าราคาน้ำมันเนี่ยทะลุแนวต้านสำคัญตรงนี้ไป
อืม
ถึงจะมีการปรับราคาหน้าปั๊มอีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ก็ยังต้องจับตา ตัวกองทุนน้ำมันด้วยนะคะว่าจะมีมาตรการสำหรับตัว
ค่ะ
เงินเก็บเข้ากองทุนสำหรับน้ำมันดีเซลอย่างไรนะคะเพราะว่าวันนี้ค่าการตลาดของผู้ค้าเนี่ยลงมาต่ำถึง1บาทแล้วปกติ กองทุนน้ำมันอาจจะมีการลดการเก็บเงินเข้ากองทุนนะคะเพื่อช่วยเหลือค่าการตลาดของผู้ค้าตรงนี้ด้วยก็คงจะต้องจับตาดู
อืม
สองปัจจัยนี้อีกในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ
อ๋อต่ำกว่าบาทแล้วเหรอคะสำหรับดีเซล
อยู่1บาทพอดีเลยค่ะก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าราคาน้ำมันดีเซลในช่วงนี้เนี่ยมันมีความต้องการเพิ่ม
1 บาทพอดีนะคะ ได้ค่ะ ค่ะ
ความต้องการนำเข้าเพิ่มจากตะวันออกกลางค่อนข้างเยอะนะคะเพราะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนของตะวันออกกลางเนี่ยจะมีความต้องการน้ำมันดีเซลกับน้ำมันเตาเพื่อไปใช้ผลิตไฟฟ้าสำหรับแอร์นะคะของเขาจะค่อนข้างร้อนมากดังนั้นเนี่ยช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงที่เขาใช้พลังงานสูงสุดในตะวันออกกลางก็เลยทำให้ราคาดีเซลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วนิดนึงค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เขาร้อนมาก ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณทอแสงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะก็บ้านเราขึ้นมาแล้ว40สตางค์นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงคุณทอแสงบอกว่าตอนนี้ค่าการตลาดเนี่ยยังพอที่จะรับมือไหวนะคะเพียงแต่ว่าที่เป็นห่วงก็คือดีเซลว่าตกลงแล้วเนี่ยจะทำยังไงกันต่อไปเพราะว่าค่าการตลาดตอนนี้เหลืออยู่ที่1บาทพอดีผู้ค้าอยู่ได้คือ1บาท50สตางค์นะคะ
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือความเคลื่อนไหวนะของตลาดหุ้นนะคะรวมถึงการเงินแล้วก็น้ำมันด้วยนะคะที่มีทิศทางที่แตกต่างกันไปนะคะแล้วก็แต่ทั้งหมดนั้นก็จับตาดูในส่วนของตัวเลขของฝั่งอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วยนะคะที่จะมีการประกาศออกมาสำหรับสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ